ปัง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 นะครับยินดีด้วยนะครับเนาะสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนๆนะช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับโอ้นะครับมาแล้วนะครับสามตัวเนาะเออนะครับก็ผลหวยลาวนะครับที่ออกต้องมาสินะครับเนาะวันนี้นี่ หวยฮานอยนะครับหวยฮานอยฟาวเลยนะครับวันนี้เนี่ยฮานอยมาแต่ตัวเด่นนะครับอ่ะยังดีที่ลาวพัฒนามานะครับออกในที่ในหก หกสี่หก สาม สี่ห้า เนาะสลับตำแหน่งนะหลักร้อยโอเคเลยนะครับหลักร้อยนี่นะครับ เออจับดีๆดิ อาจจะสี่ตัว <laughs> หลายบนเนาะเอาสามตัวก็พอนะครับเนาะสายวิ่งสายรูดห้าตัวเดียวก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับสายเจาะ ห้าสี่ก็มานะครับหกสาม สามหกก็มายิ่งผมให้เม็ดเดียวไปในที่สามหกนะเม็ดเดียวสามหก หกสามใครนำไปจับนี่ก็โอ้นะครับได้เฮได้ปังกันสี่ห้าห้าสี่ก็อยู่ในสี่คู่นะครับสามตัวเนาะ สลับกันตำแหน่งนิดเดียวเองนะครับไม่งั้นก็ได้ตรงๆแล้วนะครับอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งผมคิดว่านะครับเรื่องแบบนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะถูกนะครับง่ายๆหรอกนะครับก็เรื่องแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงนั่นแหละนะครับยังไงใครที่ถูกใครที่โชคดีนี่ก็ทำบุญนะครับเนาะนี่แหละบริจาคนะครับข้าวสารอาหารให้กับน้องๆนะครับที่รายละเอียดยังไงนี่เข้าไปดูนะครับในเพจชัยดวงเฮงได้นะครับในเพจชัยดวงเฮงเนาะเดี๋ยวผมแชร์ไว้นะครับหรือนี่แหละนี่เลขบัญชีนะครับ กรุงเทพนะก็แคปหน้าจอไปนะครับเนาะ ซึ่งจะไปมอบให้กับมือเลยนะครับ นี่นะครับ หก หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหนึ่งแปดสองสี่นะครับกรุงเทพวินัยนะครับนี่แหละชื่อตามนี้เลยนะครับพี่พี่คนที่เขาไปบริจาคนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสก็ ไม่รู้นะครับอาจจะได้ไปนะครับหรือไม่ได้ไปเนี่ยเราต้องรอดูนะครับนี่แหละ ก็รูปภาพนี้ก็ตามนี้นะครับได้รับอนุญาตให้ลงรูปแล้วเนาะนี่ตามนี้นะครับ ก็หรือใครมีสิ่งของอะไรนี่ก็ นี่แหละนะครับนี่ตามนี้เลยใครมีสิ่งของอะไรก็รายละเอียดเดี๋ยวยังไงไปดูในเพจนะครับเพจชัยดวงเฮงเนาะนะครับนั่นแหละนะครับเนาะก็นี่แหละนะครับเราได้ร่วมบุญด้วยกันแล้วนะครับเนาะก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับนี่แหละ เพจชัยดวงเฮงก็เข้าไปกดถูกใจด้วยนะครับนี่แหละเดี๋ยวรายละเอียดยังไงนี่เดี๋ยวแชร์ไว้นะครับในที่หน้าเพจแล้วกันนะเลขทูบนี่ไม่มาเลยนะครับเนาะเลขทูบนี่งวดนี้นี่เออนะครับนั่นแหละนะก็เข้าไปนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดทำบุญเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์นะครับแชร์ในที่หน้าเพจแล้วกันนะยังไงไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ฝาก TikTok ไว้ด้วยนะครับเนาะนี่นะครับ ฝาก TikTok ไว้ด้วยนะครับเนาะ อ่านะครับ นั่นแหละนะครับเนาะผู้ใดถือเลขแล้วก็ทำบุญเด้อนะครับงวดหน้าเขาสิได้ถืออีกนะครับเนาะอ่ะนะครับใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยนะครับบางคนก็ซื้อนะครับบางคนก็ไม่ได้ซื้อนะครับเนาะอ่ะขึ้นอยู่กับดวงนะครับก็มาดูนะครับก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับในคลิปหน้าจะมีสูตรดีๆสูตรเด็ดๆอะไรนี่ก็รอติดตามกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอให้โชคดีกันเนาะนะครับก็รายละเอียดยังไงไปดูในเพจชัยดงเฮงได้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ